สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีไลฟ์สดตอน1 ทุ่มนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เรามาพบองค์แรกเลยดีกว่าครับ องค์นี้เป็น อนุมานนะพี่ เห็นเจ้าของก็บอกว่าเป็นของ หลวงพ่อกวยนะพี่ องค์นี้เอา1,500พอครับ เจ้าของก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูความคม องค์นี้ขอ 4,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อไป อยู่ในกรอบนะครับ พี่ดูธรรมชาติพระ องค์นี้ขอ 3,500 ต่อไปครับ องค์นี้เป็นเนื้อออก ทองแดงสักนิดนะครับ แต่แท้ดูง่ายนะครับพี่ดูรอยตะไบกลืนไว้ องค์นี้ขอ 4,000 ครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พี่ดูรอยหล่อนะครับ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ พี่ดูเนื้อโลหะนะครับ องค์นี้ขอ 3,500 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจตรงไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ